สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มากินข้าวกันค่ะพี่น้องครับ วันนี้นะคะเรามากินอาหารปักษ์ใต้ ร้านเดิมที่ปั๊มปตท.วันนี้มากับลูกสาว น้องแนน
สวัสดีค่ะอุ้ยมืดมืดมาก
หย่อนแสง
เกือบมองไม่เห็นหนูเลยลูก
เห็นแต่ฟันหนูเลยเมื่อกี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้าวไข่เจียวครับ
ซอสมีซอสพริกกับมะเขือเทศ
แม่ชอบดูคลิปหนูเวลาหนูทำคลิปแล้วหนูพากย์เสียงอ่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนสวัสดีค่ะ
<laughs>
จริงแม่แกงหนูแล้ว
มื้อนี้น้องแนนมากินข้าวอยู่ที่ปั๊มปตท.ค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ตอนนี้แกงแล้ว
มักหนูมักเบิ่งตอนเราพากย์เสียงอะแม่
ถ้ามันพากเสียงมันก็ถ้ามันต้องมีเวลาไงแม่
มันต้องมีเวลาแล้วมันเงียบด้วย
ใช่ถ้ามางานก็เน้นเลียว เน้นพูดเลียวๆสด
กินหยังอีกวะ
ๆก็ห้ามเบิดอยู่ กินยังวะ
ขอข้าวเติมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ มีข้าวขาหมูเป็นตามสั่งเป็นข้าวแกงได้ค่ะน้องเชิญเลยครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็ได้นะคะ เป็นขนมจีนก็มีนะจ๊ะ เชิญค่ะ
แม่หนูกินบักแตงหน่อยนะ
ได้ แตงกินได้ลูก มีเยอะอยู่นะ กินเลยเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ วันนี้เจอกันระยองนะคะ อำเภอแกลง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว
ใครไปสาแก้วเมื่อฝนตกมื้อนี้ไปแก้โตด้วยจ้า
นักร้องรับจ้างทั่วไป จุดเริ่มต้นของการมาเป็นนักร้องรับจ้างนะคะก็คือเรียนจบมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองถนัดในด้านการร้องเพลงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหาเงินทางนี้ได้ก็เลยอยากมาสานฝันต่อค่ะว่าทำงานได้ เริ่มต้นจากการร้องเพลงก็เกิด
แต่งานที่จันทร์ยกเลิกนะคะ สถานที่เขาไม่ให้ลงนะ
ก่อนค่ะก็ร้องเพลงก็เลยลองดูบ้างเคยผ่านการประกวดรายการทีวีค่ะแต่ว่า
วันที่8
ช่วงนี้หนูภูมิใจในอาชีพหนูก็เพราะว่าหาเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขค่ะฝากถึงผู้แข่งด้วยนะคะวันนี้หนูมาเต็มที่มากหนูมั่นใจว่าจะต้องได้และต้องชนะ ขอสู้ค่ะพี่น้องอย่าลืมมาเบิ่งมาเชียร์อยากจะเชียร์เต็มที่ค่ะมื้อนี้
เริ่มค่ะอร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโบครับเป็นยังไงสบายดีนะฮะ
สบายดีค่ะ
ครั้งที่แล้วมาในบทเพลงอะไรนะ
แนะนำตัว
ครั้งนี้ต้องมาร้องเพลงลักษณะแบบนี้รู้สึกหนักใจไหมครับ
ก็ไม่หนักใจเท่าไหร่ค่ะเพราะเป็นที่ที่ร้องอยู่ทุกวัน
เฮ้ยจริงดิโอ้โหมันเนื้อมันเยอะแล้วก็ร้องยากด้วยนะฮะมีอะไรแล้วมีอะไรแนะนำน้องเขาหน่อยไหม
ก็อยากจะให้แบบว่าทำปอดให้มันใหญ่ๆเพื่อที่จะแบบว่าจังหวะเต้นมันต้องเต้นนิดนึงค่ะใช่
และจริงๆครั้งที่แล้วเนี่ยทางคณะกรรมการได้
แม่เก็บตังค์น้องด้วย
ก็เรื่องการยังเหนื่อยอยู่แล้วก็หายใจไม่ตรงจังหวะค่ะ
เราทำเองตรงนี้ไหม ด้วยวิธีการ
ก็ซ้อมทุกวันค่ะแล้วก็
เอาเลย
เกียบแม่นแม่เมื่อน้ำมึงตอนโนสี่
เนี่ย
กูก็ได้นั่งรถทัวร์มาน้ำสูบัน
แผนเปลี่ยนหมดเลยนะพี่นุช
อันเดือนวันว่างผู้เกิดว่า
อืม
รถไปเจ้าอันราคาอันบริวารว่ากันนั่งรถทัวร์ว่า
กูเต๋อโทรหาหนูว่าอ้าวเองแต่นั่นที่นี่ก็เลยพากันเปลี่ยนแผนแยกย้ายแบบตัว
ปัจจุบันทำอาชีพนักร้องอิสระที่จังหวัดระยองนะคะสมัยเรียนประถมก็จะเป็นนักร้องของโรงเรียนก็จะเป็นอาจารย์คุณครูส่งเข้าประกวดนะคะ
กูเตอร์มาไงกูเตอร์บินแบบ
บินมา
เวทีเล็กๆนะคะไม่เคยได้รางวัลนะคะพอเรียนจบมัธยมมปลายก็เริ่มเดินสาย
แต่ก็ไม่ได้นั่งนานแล้วนะรถทัวร์
อาชีพนะคะภูมิใจที่สุดกับอาชีพนี้
จริงหนูก็ไม่ได้นั่งนานมากแล้ว หลายปีมาก
เองเลี้ยงครอบครัวได้นะคะแล้วก็ ช่วงที่เรียนมปลายก็ทำให้ตัวเอง
ตั้งแต่ช่วง
เรียนมาแล้วนะคะแล้วก็
อยู่14 15 16ช่วงเริ่มเฮ็ดงาน14 15นั่งรถทัวร์ผู้เดียวไปพัทยาแหน่มากรุงเทพแหน่ ก็บ่ได้นั่งโดนละ
ที่เลยนะคะตบมือแน่นอนค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆที่รู้จักหนูนะคะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยสำหรับวันนี้หนูจะทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะ
หมายเลข2ครับนักร้องอิสระนะฮะกลับมาอีกครั้งนะคะไม่ได้มาเล่นๆด้วยคุณเกตนะ เกตครับเมื่อกี้บอกว่ามาแต่ไม่ได้มา
มาไม่เอาจริงค่ะ
เอาจริงเหรอ
เมื่อที่แล้วไม่เอาจริงเหรอใช่ค่ะครั้งที่แล้วเอาเล่นๆ
ครั้งนี้เอาจริงแน่นอนใช่ครั้งที่แล้วนี่เป็นมาในบทเพลงอะไรครับ
รักสลายน้องไฟหวานเพลงค่ะ
อร่อย
ครั้งที่แล้วเนี่ย
เจอกันอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะวันนี้นะ
แบ่งจังหวัดเพลงนี้ก็ต้อง
ลาลาลา